กันที่ CDC Ballroom Crystal Design Center แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าฟ้าใหม่ เปิดแบบศักราชใหม่ เพราะจะเป็นการออดิชั่นมิสแกรนด์ในรูปแบบที่เป็น feel กึ่งเกมโชว์ feel เกาหลีเลยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เอ อ feel ไอดอล
ใช่ครับผม
ครับผม
ฮะ
ใช่ครับผมเลย
ครับผม
ไป ไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ พอเจอครับผมไป
ครับผมแล้วคนช็อกเลย เพราะฉะนั้นยังไงเราส่งต่อให้กับพิธีกรภาคสนามดีบอส
ได้เลย เดี๋ยวให้เขาแนะนำกรรมการแต่ละท่านกันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องเอิญและก็พี่ปิงปองนะครับวันนี้ขอต้อนรับทุกคนด้วยเข้าสู่การประกวด KNS The Idol นะครับหรือว่ารอบออดิชั่นของ Miss Grand กรุงเทพมหานครและ Miss Grand สระบุรี 2024 ครับอยู่ผมด้วยกันกันตพิษกิติพิสกุลนะครับวันนี้รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามต้องขอสวัสดีทุกคนที่อยู่ใน CDC Ballroom แห่งนี้ด้วยขอเสียงหน่อย ถ้าเสียงเบาแบบนี้น้องๆด้านหลังทั้งสองจังหวัดตีรถกลับสระบุรีแล้วนะขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากๆและวันนี้เนี่ยผมต้องทักทายด้วยผ่านที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะครับทางเพจ Miss Grand สระบุรีและ Miss Grand กรุงเทพมหานครนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกหมายเลขได้ใครเชียร์หมายเลขไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยและที่สำคัญครับวันนี้ทุกคนจะมาเฟ้นหาตัวแทนนางงามที่พร้อมทั้ง 4E ไปพร้อมๆกันทั้ง Beauty Body Brain และ Business ด้วยในปีนี้ใครจะเป็นตัวแทนสระบุรีและกรุงเทพมหานครเรามาเฟ้นหาตัวแทนไปพร้อมๆกันในรอบออดิชั่นรอบแรกครับและวันนี้ครับเราจะออดิชั่นไม่ได้เลยถ้าขาดพวกเขาเหล่านี้เราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิถ้าพร้อมแล้วไปเจอกรรมการของเราในวันนี้กันเลยครับท่านแรกครับคุณณภัทรโมสิกา Official Makeup Artist ประจำกอง Miss Grand International และ Miss Grand Thailand และกรรมการท่านต่อมาของเราครับวันนี้เนี่ยสีผมเข้ากับธีมของเราเลยกับคุณเต้อมรศักดิ์เดชห้วยไผ่ครับวิทยากรที่ปรึกษาด้านการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับในระดับองค์กรและเจ้าของเพจภาษาอังกฤษหยาบๆและเป็น TikToker ชื่อดัง
ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะคะ แต่ว่ามีคุณวุฒิค่ะ
และท่านต่อมานะครับคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ใกล้ชิดกับน้องๆทั้งสองจังหวัดเลยกับคุณแบงค์พงศกรทิติยารักษ์ผู้จัดการการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี2024 ครับ และนั่งติดๆกันเลยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมาในธีมบาร์บี้เมืองไทยนะสวยมากๆกับคุณมอร์ฟีนรัชรินอุดเมืองไทยครับ PD หรือว่า Provincial Director นะครับผู้อำนวยการการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี 2024 ครับ ขอข้ามพี่ฟ้าไปก่อนนะมาที่หวานใจพี่ฟ้ากันก่อนชาลอต ชาล็อต ออสติน รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ชาลอตสวยไหม สวยมากๆและอีกหนึ่งคนครับ ความสวยไม่เป็นรองแต่ความเท่ของเธอเนี่ยกินขาดเลยกับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022 และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล
สวยมากเปลี่ยนกี่ชุดคะน้อง
พี่ฟ้าทำท่าหัวใจแบบนี้เนี่ยและนั่งตรงกลางด้วยชาลอตขาขอครึ่งหัวใจค่ะ ครึ่งหัวใจมือขวาได้ไหมคะ พี่ฟ้าขอครึ่งหัวใจมือซ้ายครับ กรี๊ดดังแค่ไหนพี่ฟ้าชาลอตจะทำนำแค่นั้น น่ารักมากแจก moment กับการเริ่มต้นไลฟ์เลยนะครับและนี่คือกรรมการของเราทั้ง6คนในวันนี้แต่ยังไม่หมดครับเรายังมีอีก2คนที่เป็นรุ่นพี่ของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและมิสแกรนด์สระบุรีในปีที่ผ่านมาด้วยต้องขอแนะนำด้วยสำหรับคนแรกของเราครับน้องพิมจิพิมจิราเจริญลักษณ์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและรองอันดับ2มิสแกรนด์ไทยแลนด์2023ครับ น่ารักมากๆหลายคนกระซิบนะบอกว่าถ้าพิมจิมาปีนี้เนี่ยเข้ากันเลยกับ The Idol เนาะ ต่ออีกหนึ่งคนนะครับกับมิสแกรนด์สระบุรีในปีที่แล้วครับสวยขึ้นทุกครั้งที่เจอเลยกับน้องเบงวานิซ่าเบงมิสแกรนด์สระบุรี2023ครับ และยังเป็นรองอันดับ5มิสแกรนด์ไทยแลนด์2023ด้วย เป็นไงกันบ้างครับวันนี้กรรมการของเราปังไหมครับถ้าปังขอเสียงดังๆเลย สุดยอดมากๆและอย่าลืมนะครับให้กำลังใจน้องๆทั้ง2จังหวัดเข้าไปกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆได้เลยทั้ง2จังหวัดกับการเฟ้นหาตัวแทนนางงามของเราในรอบแรกนะครับกับรอบออดิชั่นวันนี้ย้ำเลยว่าจะมีการเฟ้นหาทุกๆมิติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินครับการแสดงความสามารถการตอบคำถามใครอยากจะเจอ battle รอบไหนอีกสักครู่หนึ่งจะได้เจอแน่นอนและในตอนนี้ครับบนเวทีพร้อมอยู่แล้วเขาจะอธิบายกติกาของเราในรอบแรกกับการ battle ในรอบแรกครับพร้อมแล้วไปเจอกับเขาสองคนเลยกับน้องเอิญและปิงปองบนเวที
ขอบคุณมากขอบคุณพี่กันมากเลยนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้พี่กันอีกสักรอบได้ไหมคะ แล้วก็กลับมาถึงในช่วงหลักของเรานะคะพี่ปิงปอง คือตอนนี้จะบอกว่าตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดมากๆ เพราะว่าเป็นการประกวดรอบออดิชั่นที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน และตอนนี้เนี่ย คือมีกติกามาแล้ว กติกาแบบเล็กๆ น้อยๆเลย แค่จะขึ้นมานั่งแบบธรรมดาไม่ได้พี่ปิงปอง
มันขึ้นมานั่งธรรมดาไม่ได้มันต้องมีลูกเล่นค่ะ
แม่เล่นได้ไหม
แม่ก็เล่นค่ะเดี๋ยวแม่รอเล่นเลย
โดยจะอธิบายให้ฟังกันก่อนละกันนะคะ ว่าอธิบายกติการอบที่1เนี่ยคือจะมีที่นั่งอันดับสูงสุดไล่ระดับไปลงไปน้อยสุด โดยผู้เข้าประกวดแต่ละท่านเนี่ยจะเลือกที่นั่งเองนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและมิสแกรนด์สระบุรีได้เลยค่ะ
เชียร์ใครเสียงมา
ปิงปองสวยมาก
เออตั๊กแตนก็สวยมากค่ะ